อ้าวงัวต่อนะครับงัวต่อหัวตะเขานะ ต่อหัวตะเขาได้เสียครับไอ้ดำอัดเลยเอาดำอัดรัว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  แดงเป็นแดง ดำเป็นดำนะครับแดงเป็นแดงดำเป็นดำชัดเจนนะ แดงงามดอลล่าคนใจจะเรนะครับ แล้วก็นิลงามเก้ากะรัต ไฮโคเพชรเกษมนะครับ80,000นะคนนี้80,000แบะชนวงแบะชนวง บนรอบยังนิ่งๆอยู่นะครับบนรอบยังนิ่งๆอยู่นะยังบ่มีราคานะ เฮ้ย
ไม่ได้ไม่รู้ตัวไหนต่อ
ดำเขากว้างนะเขากว้างเขาแบนะ แดงนี่เขาวงเขาอยู่ไหนครับ คู่นี้เป็นคู่ที่6นะครับคู่ที่6คู่สุดท้ายรอบแรกนะครับโอ้รอบแรกพอจะบ่าย 3แล้วสมาชิก บ่าย 3แล้ว เอ้ยดามาว่า แดงเคลียร์ไปแดงเคลียร์ไป ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ ดำต่อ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  ดำมาดำมา ทั้งตัวทั้งเขาเลยไหม ไอ้แดงเคลียร์ไป
เดี๋ยวก็ต่อไม่เชื่อ สองต่อแล้ว
ดำพักไปดำพักไปดำโค้ไม่ เอาวินหลุดแล้วตัวดำวินหลุดแล้ว ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า ดำต่อหน้าสมาชิกนะดำต่อหน้าดำต่อหน้า
แดงกี้มา
แดงขี้มานะแปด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 ขี้ไปสุดนะครับตะกี้ เขาฟังจุงมาลำไปหน่อย ดำตอนไปนะดำตอนไปหารั่วนะดำตอนไปหารั่วไอ้ดำคมไป แดงเวียงออกมา แดงเวียงแดงถอยมา คิ้วแตกนะตัวแดงคิ้วแตกนะ เออตัวในห้องตัวในห้อง เสียงตัวไหนเสียงตัวไหน ไอ้ดำดอดอไอ้ดำดอไปแล้ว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  ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
นี่ขอเบะชนะอีกแล้ว
แบะนะแบะชนะนะแบะชนะนะ อ้าวยอมแล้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 ว4 นาทีนะครับ4 นาทีนะ 4 นาทีนะ
จับวัวเลยครับจับวัวเลย และพี่เลี้ยงเจ้าของวัวหัวหน้าค่ายวัวทุกค่ายทุกตัวทุกทีมที่ทำการชนในรอบที่สอง
ฝ่ายดำนะครับ นินงามเก้ากรัตนะเป็นฝ่ายชนะนะ
เดิมพันครบ